DBMP หนึ่ง กระปุกเล็ก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรี DBMP แบบพกพา หนึ่ง แผง สี่ แคปซูล กาแฟ สอง ซอง ชนิดน้ำ สอง หลอด สเปรย์น้ำหอม หนึ่ง หลอด DBMP หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี DBMP แบบพกพา สาม แผง สิบสอง แคปซูล DBMP ชนิดน้ำ สี่ หลอด สเปรย์น้ำหอมอีก หนึ่ง หลอด แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีที่โกนหนวดไฟฟ้าแถมให้อีก หนึ่ง เครื่อง DBMP สอง กระปุกใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรี DBMP แบบพกพา หก แผง ยี่สิบสี่ แคปซูล DBMP ชนิดน้ำอีก แปด หลอด สเปรย์น้ำหอมอีก สอง หลอด แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีที่โกนหนวดไฟฟ้าให้อีก สอง เครื่อง DBMP Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย DBMP สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท